คำพูดสั่งจิต เศรษฐีผู้มั่งคั่ง ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ฉันคือเศรษฐีผู้ร่ำรวย ฉันมีทรัพย์สมบัติมากมาย ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ เงินเข้ามาหาฉันทุกวันอย่างง่ายดายจริงๆ จักรวาลส่งเงินมาให้ฉันทุกวัน สิ่งใดก็ตามที่ฉันคิดและทำ นำพาฉันสู่ความร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต ฉันมีกำไรและมียอดขายสูงอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ รายได้ของฉันพุ่งทะยานไร้ขีดจำกัด ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีความสุข ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีรักแท้ ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีสุขภาพดี ฉันเป็นคนเก่งในการหาเงิน ฉันคือขุมพลังแห่งความร่ำรวย ฉันมีรายได้ ยอดขาย และกำไรอย่างสม่ำเสมอ ทุกวัน ทุกเวลา และตลอดไป ฉันอนุญาตให้ความร่ำรวยไหลมาหาฉัน จากทุกทิศทาง จากทุกช่องทางจริงๆ ฉันเกิดมาเพื่อเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ฉันเชื่อมั่นในความมั่งคั่ง ฉันยินดีเปิดรับสมบัติจากจักรวาล ฉันยินดีเปิดรับความร่ำรวย ฉันยินดีต้อนรับความมั่งคั่งตลอดเวลา ฉันคือเศรษฐีผู้ร่ำรวย ฉันมีทรัพย์สมบัติมากมาย ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ เงินเข้ามาหาฉันทุกวันอย่างง่ายดายจริงๆ จักรวาลส่งเงินมาให้ฉันทุกวัน สิ่งใดก็ตามที่ฉันคิดและทำ นำพาฉันสู่ความร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต ฉันมีกำไรและมียอดขายสูงอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ รายได้ของฉันพุ่งทะยานไร้ขีดจำกัด ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีความสุข ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีรักแท้ ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีสุขภาพดี ฉันเป็นคนเก่งในการหาเงิน ฉันคือขุมพลังแห่งความร่ำรวย ฉันมีรายได้ ยอดขาย และกำไรอย่างสม่ำเสมอ ทุกวัน ทุกเวลา และตลอดไป ฉันอนุญาตให้ความร่ำรวยไหลมาหาฉัน จากทุกทิศทาง จากทุกช่องทางจริงๆ ฉันเกิดมาเพื่อเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ฉันเชื่อมั่นในความมั่งคั่ง ฉันยินดีเปิดรับสมบัติจากจักรวาล ฉันยินดีเปิดรับความร่ำรวย ฉันยินดีต้อนรับความมั่งคั่งตลอดเวลา ฉันคือเศรษฐีผู้ร่ำรวย ฉันมีทรัพย์สมบัติมากมาย ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ เงินเข้ามาหาฉันทุกวันอย่างง่ายดายจริงๆ จักรวาลส่งเงินมาให้ฉันทุกวัน สิ่งใดก็ตามที่ฉันคิดและทำ นำพาฉันสู่ความร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต ฉันมีกำไรและมียอดขายสูงอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ รายได้ของฉันพุ่งทะยานไร้ขีดจำกัด ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีความสุข ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีรักแท้ ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีสุขภาพดี ฉันเป็นคนเก่งในการหาเงิน ฉันคือขุมพลังแห่งความร่ำรวย ฉันมีรายได้ ยอดขาย และกำไรอย่างสม่ำเสมอ ทุกวัน ทุกเวลา และตลอดไป ฉันอนุญาตให้ความร่ำรวยไหลมาหาฉัน จากทุกทิศทาง จากทุกช่องทางจริงๆ ฉันเกิดมาเพื่อเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ฉันเชื่อมั่นในความมั่งคั่ง ฉันยินดีเปิดรับสมบัติจากจักรวาล ฉันยินดีเปิดรับความร่ำรวย ฉันยินดีต้อนรับความมั่งคั่งตลอดเวลา ฉันคือเศรษฐีผู้ร่ำรวย ฉันมีทรัพย์สมบัติมากมาย ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ เงินเข้ามาหาฉันทุกวันอย่างง่ายดายจริงๆ จักรวาลส่งเงินมาให้ฉันทุกวัน สิ่งใดก็ตามที่ฉันคิดและทำ นำพาฉันสู่ความร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต ฉันมีกำไรและมียอดขายสูงอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ รายได้ของฉันพุ่งทะยานไร้ขีดจำกัด ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีความสุข ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีรักแท้ ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีสุขภาพดี ฉันเป็นคนเก่งในการหาเงิน ฉันคือขุมพลังแห่งความร่ำรวย ฉันมีรายได้ ยอดขาย และกำไรอย่างสม่ำเสมอ ทุกวัน ทุกเวลา และตลอดไป ฉันอนุญาตให้ความร่ำรวยไหลมาหาฉัน จากทุกทิศทาง จากทุกช่องทางจริงๆ ฉันเกิดมาเพื่อเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ฉันเชื่อมั่นในความมั่งคั่ง ฉันยินดีเปิดรับสมบัติจากจักรวาล ฉันยินดีเปิดรับความร่ำรวย ฉันยินดีต้อนรับความมั่งคั่งตลอดเวลา ฉันคือเศรษฐีผู้ร่ำรวย ฉันมีทรัพย์สมบัติมากมาย ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ เงินเข้ามาหาฉันทุกวันอย่างง่ายดายจริงๆ จักรวาลส่งเงินมาให้ฉันทุกวัน สิ่งใดก็ตามที่ฉันคิดและทำ นำพาฉันสู่ความร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต ฉันมีกำไรและมียอดขายสูงอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ รายได้ของฉันพุ่งทะยานไร้ขีดจำกัด ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีความสุข ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีรักแท้ ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีสุขภาพดี ฉันเป็นคนเก่งในการหาเงิน ฉันคือขุมพลังแห่งความร่ำรวย ฉันมีรายได้ ยอดขาย และกำไรอย่างสม่ำเสมอ ทุกวัน ทุกเวลา และตลอดไป ฉันอนุญาตให้ความร่ำรวยไหลมาหาฉัน จากทุกทิศทาง จากทุกช่องทางจริงๆ ฉันเกิดมาเพื่อเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ฉันเชื่อมั่นในความมั่งคั่ง ฉันยินดีเปิดรับสมบัติจากจักรวาล ฉันยินดีเปิดรับความร่ำรวย ฉันยินดีต้อนรับความมั่งคั่งตลอดเวลา ฉันคือเศรษฐีผู้ร่ำรวย ฉันมีทรัพย์สมบัติมากมาย ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ เงินเข้ามาหาฉันทุกวันอย่างง่ายดายจริงๆ จักรวาลส่งเงินมาให้ฉันทุกวัน สิ่งใดก็ตามที่ฉันคิดและทำ นำพาฉันสู่ความร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต ฉันมีกำไรและมียอดขายสูงอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ รายได้ของฉันพุ่งทะยานไร้ขีดจำกัด ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีความสุข ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีรักแท้ ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ผู้มีสุขภาพดี ฉันเป็นคนเก่งในการหาเงิน ฉันคือขุมพลังแห่งความร่ำรวย ฉันมีรายได้ ยอดขาย และกำไรอย่างสม่ำเสมอ ทุกวัน ทุกเวลา และตลอดไป ฉันอนุญาตให้ความร่ำรวยไหลมาหาฉัน จากทุกทิศทาง จากทุกช่องทางจริงๆ ฉันเกิดมาเพื่อเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ฉันเชื่อมั่นในความมั่งคั่ง ฉันยินดีเปิดรับสมบัติจากจักรวาล ฉันยินดีเปิดรับความร่ำรวย ฉันยินดีต้อนรับความมั่งคั่งตลอดเวลา